สวัสดีครับทีมงาน T G auto นะวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะฮะ Yamaha R สาม ครับ โคมดำวงแหวน สาม ชั้น LED bar นะครับ คันนี้จริงๆติดตั้งมาแล้วนะ จากที่อื่นนะฮะลูกค้ามาแก้นะครับ มันไม่ work นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cut off นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานเรื่องการระบบเดินระบบสายนะครับ ลูกค้าไม่ happy นะ ก็เลยให้ทาง T G auto จัดการให้ใหม่นะครับ โอเคครับ เรามาดูงานกันนิดนึงฮะ LED bar ครับ บาร์สวยฮะ บาร์ไอบูครับ หล่อเลยนะฮะ เพิ่มเติมนะครับ วงแหวน สอง ชั้นครับ standard ปิดบาร์เลย อ่าสวิตช์ปิดเปิดเราแยกไว้ให้ลูกค้าแล้วนะ ท่านสามารถเลือกปิดเปิดได้นะครับ สวยงามฮะ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ปิดวงแหวนเลยครับ เปิดรีวิวฮะ รีวิวลูกแก้วสีแดงนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะ ลูกแก้วสีแดงนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะฮะ ท่านสามารถทำเพิ่มก็ได้ ไม่ทำก็ได้นะครับสำหรับ Evil Eye นะ เพิ่มเติมนะครับ บาร์ครับ เห็นไหมฮะ สามารถเปิดปิดคู่ได้เลยนะครับ สวิตช์คือเราแยกระบบไว้ให้ลูกค้าหมดแล้วนะ ท่านเล่นท่านสามารถกดใช้งานได้นะครับนะฮะไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านสะดวกแล้วกันนะครับ เปิดวงแหวนครับ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้เนาะโอเค ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยฮะลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยเรายินดีให้บริการครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T G auto ไว้นะ ผลงานติดตั้งโปรเจคเตอร์มากมายรอท่านอยู่เลยที่นี่ที่เดียว T G auto ไม่ว่าจะเป็น bigbike หรือรถยนต์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ